ตายแล้ว ระวังตัวนะ
สวยซะด้วย โดยเฉพาะอีตัวเนี้ยเหมือนตู้ไปรษณีย์
จะหยอดส่งจดหมายให้ใครหน่อยไหมล่ะ
ขอโทษเถอะค่ะถอยทางไปเถอะตอนนี้สมหญิงกำลังรีบอยู่
เดี๋ยวก่อนจ้ะชื่อสมหญิงเหรอจ๊ะ หน้าตาสะสวย เอาอย่างนี้ไหมพี่เนี่ยมีตังค์นะ
แล้วไงอ่ะ
ไม่
ไปไปอยู่กับพี่ไหมจ๊ะ พี่ไม่ให้ทำอะไรเลยเป็นเมียพี่และรับเงินอย่างเดียวเลยจ้ะ
ทุเรศที่สุดเลย
บ้าหรือเปล่า
ขอเป็นดาวร้ายในหัวใจเธอ เสนอหน้าหน่อยรักเธอเกินร้อยไม่น้อยหน้า ใคร
เสียงหวานจัง
พระเอกรูปหล่อและพวกพระรองทำน้องช้ำใจ มีแฟนมากมาย ดูเอวพี่ด้วย
ไหน
ก็ไม่ เคยมี
มันไว
ทุเรศไม่ชอบหรอก
ทำไมอ่ะ
ได้ฟังดาวร้ายร้อยเล่ห์ ตัวกองลิเก บากามมาออกฤทธิ์คิดลวนลามนึกกลัวความโหดร้าย นี่ อย่ามาเหยียดหยา
เดี๋ยวเดี๋ยวหน้าใหม่ด้วยเดี๋ยวก่อน
ม ทำเป็นหยอกนะคะ ขอบอก บายบาย ไม่ชอบ ถอยไปนะ
แม่สวยโจ้ เออสิว่าจึกว่าแม่ สวยลึกน่าเล่น
ทุเรศที่สุดเลย
ว่าแม่สวยเด่นน่าดู
นี่
ว่าแม่สวยรู้งามหลาย แม่สวยอย่างนี้ นะน้อง
ทำไม
แม่สวยน่ามองยามมืด แม่สวยไม่จืด ไม่จาง
เฮ้ย
สวยกว่าทุกนางในไหน
ปากหวานซะด้วย
พี่จะจับขึงพือ
โอ้โห
แก้ผ้า
ตายแล้ว
พี่จะจับขึงพือ
เอวดีซะ
นี่
ฉีกเสื้อผ้า ข่มขืนแล้วก็ฆ่าให้ตายฉันโหดนะ
ช่วยด้วย
แล้วก็ได้คำอ้างสมหญิงไป